วิธีการตรวจสอบบัญชี บัญชีเงินฝากคลังกับรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง ด้วย Vlookup เปิดไฟล์บัญชีแยกประเภท บัญชีเงินฝากคลัง และจัดรูปแบบไฟล์ กดปุ่มเครื่องหมายบวก เพิ่มชีต และตั้งชื่อชีตรายงานเคลื่อนไหว เปิดไฟล์รายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง คัดลอกข้อมูลจากไฟล์ รายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง คลิกเลือกข้อมูลทั้งหมด แล้วคัดลอกข้อมูล กลับมาที่ไฟล์เงินฝากคลัง นำข้อมูลรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลังมาวางในชีตรายงานเคลื่อนไหว ปรับตารางข้อมูล รายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง โดยลบคอลัมน์และบรรทัดรายการที่ไม่เกี่ยวข้องออก พิมพ์หัวคอลัมน์คำว่าคงเหลือ ถัดจากคอลัมน์เครดิต พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ คลิกเลือกข้อมูลคอลัมน์เดบิต พิมพ์เครื่องหมายลบและคลิกเลือกข้อมูลคอลัมน์เครดิต หลังจากนั้นกดปุ่ม Enter คลิกเซลล์ข้อมูล เจ สอง นำเมาส์ไปชี้มุมล่างขวาจะเป็นเครื่องหมายบวกดับเบิลคลิกเพื่อคัดลอกสูตรให้ครบทุกบรรทัด กลับไปที่ชีตเงินฝากคลัง คลิกเลือกคอลัมน์ A คลิกขวากดปุ่มแทรก คลิกเลือกข้อมูลคอลัมน์ E เลขที่เอกสาร กดปุ่มคัดลอกทั้งคอลัมน์ นำไปวางในคอลัมน์ A เป็นคอลัมน์แรก คลิกเลือกคอลัมน์ E เลขที่เอกสาร ทั้งคอลัมน์ คลิกขวากดปุ่มลบ กลับไปที่ชีตรายงานเคลื่อนไหว พิมพ์หัวคอลัมน์ K คำว่า Vlookup พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับในเซลล์ คอลัมน์ K บรรทัดที่สอง พิมพ์สูตรคำว่า Vlookup แล้วกดเลือกคำสั่ง Vlookup กดปุ่มเครื่องหมายฟังก์ชัน พิมพ์วงเล็บเปิด คลิกเลือกข้อมูล เลขที่เอกสาร ในเซลล์ บี สอง แล้วใส่เครื่องหมายคอมมา คลิกเลือกชีตเงินฝากคลัง เลือกข้อมูลทั้งหมด โดยลากคุมข้อมูลจากคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ Q คลิกไปที่แถบฟังก์ชันแล้วใส่เครื่องหมายคอมมาต่อจากสูตร ใส่เลข สิบสาม ซึ่งเป็นลำดับคอลัมน์จำนวนเงิน โดยนับจากคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ M ใส่เครื่องหมายคอมมา พิมพ์เลข ศูนย์ พิมพ์วงเล็บปิด กดปุ่ม Enter คลิกเซลล์ เค สอง นำเมาส์ชี้ไปที่มุมล่างขวา จะเป็นเครื่องหมายบวก ดับเบิลคลิกเพื่อคัดลอกสูตรให้ครบทุกบรรทัด พิมพ์หัวคอลัมน์ L คำว่าผลต่าง พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ คลิกเซลล์ เจ สอง ในคอลัมน์คงเหลือ พิมพ์เครื่องหมายลบ คลิกเซลล์ เค สอง ในคอลัมน์ Vlookup กดปุ่ม Enter ผลต่างจะต้องเท่ากับ ศูนย์ คัดลอกสูตรให้ครบทุกบรรทัด